So let me love you like I did
สีมาเรียแมนนะครับ วัดฮินดูครับ
And then I make my way back to your
มาเดินเที่ยวกันหน่อยนะครับ อันนี้ มัสยิดของอิสลามครับ
And the song of joy I'm singing. Here I am, glad to see you again.
Street art
So much more.
นี่ครับ มัสยิด จาเมชูเลียครับ มาเดินเล่นย่านเมืองเก่านะครับ ไกลๆนู่นเมืองใหม่ <laughs> สมัยก่อนแร่ดีบุกคงจะดังแถวนี้นะครับ อู้ นี่แหละครับย่านเมืองเก่า มีทั้งฮินดู มัสยิดแล้วก็แบบจีนๆนะครับ ตรงนี้เรียกว่า Street of Milk Vendor โอ้สมัยก่อนคงขายนมนะครับ มีชาวอินเดียอยู่กันเยอะมีแกะนมแกะนมแพะเนี่ยนะครับ โอ้นี่ รถไฟขนาดจิ๋ว ผ่านแถวนี้ด้วยครับ ย่านเมืองเก่าก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ